สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพันธุ์ ตุลากัน ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ มื้อนี้ครูพันธุ์ที่ถ่ายให้เบิ่งสวนหมอนป้าจ้อยเด้อค่ะ กับข้าวนี่แหละค่ะ ข้าวที่ตากไว้ ตามมาดูเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสวนหมอน สวนหมอนป้าจ้อย ซึ่งเมื่อนั้นเราตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ มื้อนี้งามแล้ว งามงามเนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมค่ะ เขียวชอุ่มเลย เขียวชอุ่มเลย มาลูกมา ทีนี้มา มา อาเซียนมา โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะ อาเซียนสวัสดี FC ก่อนลูก สวัสดีครับผม หลานลูกครูพัชรินค่ะ ครูพันธุ์มาถ่ายให้ดูนะคะว่า ตรงนี้เป็นไอ้สวนหมอนป้าจ้อยเด้อค่ะ ใบหม่อนป้าจ้อย ต้นหม่อนป้าจ้อยเพิ่งตัดไปอาทิตย์ที่แล้วค่ะ อาทิตย์ที่แล้วที่ครูพันธุ์มาถ่ายเบิ่งอะค่ะ ตอนนี้ก็ที่เป็นเฟียงเด้อค่ะเนี่ย ฟาง ฟาง บ้านเฮาเอิ้นเฟียงค่ะ เอิ้นเฟียงเนาะ ภาษาไทยเอิ้นฟางค่ะ อันนี้ก็คือเราที่เอามาคลุมหน้าดินเด้อค่ะ คลุมเหมือนของน้องเตือนใจอะค่ะ คลุมเหมือนน้องเตือนใจวันนา เพราะว่าถ้าเขาใส่เฟียงคลุมอะค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้หน้าดินอะชุ่มชื้น แล้วก็หญ้าบ่เกิดค่ะ หญ้าบ่เกิด มันก็เป็นสิ่งที่ดีเลย ดีมากๆ เลยค่ะ มันนอกจากชุ่มชื่นแล้วก็หญ้าบ่เกิดพร้อมเนี่ย งามงามค่ะเบิ่ง เป็นสวนหมอนของป้าจ้อยค่ะ สวนหม่อนของป้าจ้อย พี่สาวครูคำพันธุ์ ตุลากันนี่แหละค่ะ ก็คือดำรงชีวิตแบบพอเพียง อันนี้ก็ปลูกเพื่อที่ว่าที่เก็บใบ เก็บใบไปขายนะคะ โลละ 8 บาท อันเนี้ยค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ชื่นชมนำกัน หลังจากที่พี่น้องไปประกอบภารกิจการงานตอนกลางวันก็เมื่อยๆ มาเปิดคลิปครูคำพันธุ์เบิ่ง ก็ที่สบายหูสบายตาค่ะ เบิ่งแน่แท้ งาม งามอีหลีค่ะ เบิ่ง แฮงเบิ่งแต่งงามค่ะพวกใบหม่อน ยอดหม่อนอ่อนๆ กระทบกับแสงแดด ส่งแสงระยิบระยับเป็นมันค่ะ สวยสวย แล้วข้างสวนมันเรา สวนหม่อนเราก็ที่เป็นสวนอ้อยเด้อค่ะ เพราะว่าป้าจ้อยนี่เราก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือปลูกต้นหม่อนแล้ว แล้วก็ปลูกอ้อยพร้อมค่ะ แล้วตรงนั้นก็ที่เป็นต้นมะกอของเรา ตัวเนี้ยค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูอำพันธ์ ตุลากันค่ะ คือวัตถุประสงค์ของการทำช่องครูอำพันธ์ ตุลากันก็จะมี 3 ประเด็นหลักค่ะ ประเด็นที่ 1 ก็คือถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะ โดยครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ ครูอำพันธ์ก็จะสร้างและพัฒนานวัตกรรม ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็กาพย์ยานี 11 คำประพันธ์เพลงต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ก็จากสื่อนวัตกรรมตรงนี้ค่ะ ส่งผลให้ครูพันธ์ได้ เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะ ตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ ก็คือ เกณฑ์ว13 เชิงประจักษ์นะก็เป็นที่น่ายินดีนะคะครูพันธ์ก็อยากจะขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำเทคนิคการสอนครูพันธ์นำสื่อนวัตกรรมนะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้ครูพันธ์ก็ไม่ได้ว่าครูพันธ์สอนดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ แต่ว่าอยากจะถ่ายทอดขยายผลเพื่อข้าราชการครูเพื่อนครูนำไปปรับประยุกต์ใช้พัฒนาผู้เรียน ให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็เป็นช่องที่ถ่ายทำเกี่ยวกับประเด็นที่สองก็จะเป็นสืบสาน ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณครูอำพันธ์ตุลากันนะพ่อก็อายุ 86 ปีแล้วแต่ว่าพ่อมีความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ สืบสานในเรื่องของการสานตะกร้าภูมิปัญญาไทยนะภูมิปัญญาไทยให้กับ สมาชิกนะให้กับFC ทุกท่านนะได้ดู ได้นำไปสร้างงานสร้างอาชีพ ทำให้เกิดรายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธ์ตุลากันการทำไร่นาสวนผสม วิธีการดำรงชีวิตต่างๆนะคะครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดให้เห็น เพราะว่าครอบครัวครูพันธ์ก็จะร่วมด้วยช่วยกันทำกิจการงานทุกอย่าง นะร่วมมือร่วมใจกันร้อยรักสามัคคีกันนะคะ ก็ส่งผลให้การทำงานประสบผลสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูว่าเป็น ไอ สวนหม่อนป้าจ่อยนะสวนหม่อนป้าจ่อย แล้วก็มีกองเฟียง กองเฟียงที่เราเตรียมไว้ถ้าคุ้มสวนหม่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ที่เป็นปลาอ้อยสวนอ้อยป้าจ่อย เราจะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้านหลังนั่นก็เป็นสวนมัน เป็นสวนมันไร่มันสำปะหลัง นะก็จะปลูกทุกที่เลยนะปลูกทุกที่คือไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า เพราะว่าผืนแผ่นดินทุกหย่อมหญ้าทุกแห่งทุกหนในพื้นที่นาเราไร่นาเราเราก็จะ ทำให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้ขึ้นมานะปลูกพืชพันธุ์ชนิดต่างๆนะก็จะ ส่งเสริมให้เรามีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ มะละกอนะมะละกอป้าจ่อย มะละกอป้าจ่อยนะสองต้นดกดกค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ดกลายค่ะดกลายบะกอนะอันนี้ก็เป็น ไอ้เอียงเนี่ยเป็น ใบกะเพราค่ะใบกะเพรา ใบกะเพราเดี๋ยวกะที่ ทายให้เบิ้งว่า ป้าจอยน่ะเราก็ อันนี้กับเข่าป้าจ้อยแม่นบ่เนี่ยค่ะ เข่าป้าจ้อยป้าจ้อยหันหน้ามานี่จะเขาดูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สาวคุ้มพันตุลากันอีกคนนึงนะคะป้าจอย ค่ะ ป้าทองจันทร์ เพ็งชัยภูมิ พี่สาวป้าจอย คนที่สองคนแรกกับป้าดอกล่ำสีหมาใช้ มีพี่สาวสองคนค่ะคุ้มพันนะ เป็นสมาชิกในครอบครัวคุ้มพันนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักป้าจ้อยเด้อค่ะ เราก็ที่ปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ พี่น้องเบิ้งเกิดแล้วเนี่ย เกิดแล้ว เนี่ย เกิดแล้ว อันนี้เขาก็ปลูกเพื่อว่าจะ รับประทานในครอบครัว ปลูกกินในครอบครัวนี่แหละค่ะ ก็ต้องซื้อต้องหา นี่ค่ะ ปลูกกินในครอบครัวเขานี่แหละ บ่ได้ซื้อได้หาหยัง เพราะว่าเขาใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะถ้าเห็น อันนี้ก็เป็นบักกอป้าจ้อย นี่ค่ะบักกอป้าจ้อย งามบ่ค่ะ งามงามบ่ดก ดกจนล่มไหมพี่น้อง ดกจนล่มเบิด อันนี้ก็เป็นเข่าป้าจ้อย เข่าป้าจ้อยค่ะ ที่เราตากไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็ ว่ายี่พากันไปกอกเข่าสั้น กอกเข่าพูนอยู่พวก อยู่หม่องโค้งพันพาเบิ้งมาพวก นี่ค่ะ ก็เป็นสระน้ำ นี่ค่ะสระน้ำ ทำไรนาส่วนผสมเนาะก็จะมีบ่อปลา บ่อเลี้ยงปลานี่หลายบ่อเด้ค่ะบ่อทั้งถึงก็เป็นบ่อลุงภาพ บ่อนี่ก็จะเป็นบ่อปลาจอยบ่อเลี้ยงปลาค่ะ บ่อที่รู้สึกว่าที่มีสี่ห้าบ่อค่ะ อยู่หม่องปลูกเถียงนานี่ค่ะ ปลูกเถียงนาเขาก็มาปลูกรวมๆกันเด้พี่น้องกันเนาะเป็นของญาติพี่น้องของน้องของอ้ายอยู่นี่แล้วอยู่น้ำกัน เพิ่งพาอาศัยกันค่ะ เป็นหมู่กัน เวลานอนนานอนนาพร้อมเด้ค่ะ นอนนาพร้อมเลย ตื่นขึ้นก็ได้เฮ็ดเวียกแต่เช้า นะบ่ได้เสียเวลาอย่าง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไผ่ ที่มาตัดมื้อนั่นนะที่มาตัดอ้อย โอ้ที่มาตัดไผ่มื้อนั่นค่ะ มาตัดไผ่ไปมื้อนั่นแหละ อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ก็เข้าที่ค่ะ ก็เข้าที่ค่ะ สวัสดี FC เนี่ยน้าแดงสวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับน้าแดงเฮ็ดหยัง กอกเข้า
ขึ้นเล่าแล้ว
กอกเข้าขึ้นเล่าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เข้ายังบ่ยัง ข้าวเจ้าเป็นบ่ ข้าวเจ้า จ้าข้าวยำผู้ค่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าอ่ะเอาสวัสดี FC ก่อนค่ะ ครอบครัวคุมพันตุลาการ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีไปอันนี้ก็พัชรินอันนี้ก็ครูวรัญยูคุณลุงสุภาพ สำลิดตุลาการบัดดี้ครูพันธ์ค่ะ โอเคค่ะ ฟังนี่ผู้ใด สวัสดีค่ะครูวิโรจน์ ครูวิโรจน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครูวิโรจน์ว่าเมื่อยหลายพี่น้อง เอามาดังนี้ อันนี้ลูกหลานมาซอยนิตยาสวัสดีค่ะ หลานครูพันธ์นี่ละโอเคค่ะ อันนี้ผู้ใดเนี่ย พี่น้องมาเบิ้งทางพี่
เข้างามบ่
ข้าวงามทางข้าวงามลายข้าวงามลายโอ้ยอันนี้กอกเข่ากอกเข่าขึ้นเล่าด้วยค่ะเด้อ กอกเข่าขึ้นเล่าเตือนใจเตือนใจ สวัสดี FC ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเตือนใจได้เข่าลายบ่ปีเนี้ย
เอ้ยขอประจอยด้วยนะ
เอาเหรอ อันนี้เข่าปลาจ้อย <laughs> ป๊าดเข่าปลาจ้อยพี่น้องลายได้ลายนี้ เข่าปลาจ่อยเข้าปลาจ่อยเอาขึ้นเล่าเลยเบอร์เลยที่นี่นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะกอกเข่าขึ้นเล่าด้วยค่ะ เนี่ยกอกเข่าขึ้นเล่า
น้องปูมาจับสอบไว้แม่นะ
อันนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของครอบครัวครูพันตุลากันนะคะ ก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องครูพันตุลากันนะคะถ่ายทอด3ประเด็นหลักในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ เราเป็นคนไทยเราใช้ภาษาไทยรักความเป็นไทย ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ ประเด็นที่2ก็จะเป็นในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น ซึ่งคุณพ่อง่ามชมชื่นก็อายุ 86 ปี แต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ประเด็นที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะแบบพอเพียงของครอบครัวคุมพันตุลากัน พอเพียงจึงเพียงพอนะคะ ก็คือวิถีการดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย นะคะ แบบเรียบง่าย กินอยู่แบบพอเพียง แล้วก็เราก็หาปูหาปลาในนาไร่เรานี่แหละ มาประกอบอาหารโดยที่ไม่ต้องซื้อค่ะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยเนี่ยค่ะ ครอบครัวคุมพัน แล้วก็มีความรักความสามัคคีกัน ไม่เคยด่ากันเลยค่ะ ครอบครัวนี้ รักกันที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ก็ มีความสมัครสมานกลมเกลียวสามัคคีกัน เห็นบ่ค่ะว่าตอนนี้กำลังร่วมแรงร่วมใจกันกอกเข่าค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศยี่ห้อน แต่ว่าก็ต้องทนค่ะ เพราะว่าชีวิตชาวนา เราเป็นชีวิตชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ไม่เคยย่อท้อภาวินีสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ครูภาวินีค่ะ
ไอ้ได้เก็บไข่
ครูภาวินีเดี๋ยวก็จะได้ไปเก็บไข่ ครูภาวินีเลี้ยงไก่ไข่ เป็นหลานครูอำพันธ์ตุลากันอาเซียนสวัสดี FC ยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีดิอาเซียนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการทำช่อง สามประเด็นหลักที่ครูอำพันธ์ได้นำเรียนไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ช่องนี้ก็ขออนุญาตพูดสองภาษาเด้อค่ะเด้อ เว้าภาษาไทยนำ แล้วก็ภาษาถิ่นนำ เพราะว่ามี FC หลายคนเพิ่นบอกว่าครูอำพันธ์ให้เว้าลาวให้ฟังแหน่พะนะ ครูอำพันธ์ก็สิจัดให้ซะแล้วบัดนี้ จัดลาว จัดภาษาถิ่นค่ะ จัดภาษาถิ่น ขออภัย ขอภาษาถิ่น ภาษาถิ่นบ้านไทรงามก็สิเว้าออกเสียงจัตวาเด้อค่ะพี่น้อง หมาก็สิออกเสียงเป็นหมานั่นแหละค่ะ แบบว่าเป็นเสียงต่ำ เป็นเสียงต่ำ เสียงจัตวาค่ะ ก็เพราะว่าภาษาถิ่นแต่ว่าหมู่บ้านมันก็เว้าบ่คือกันแล้วค่ะ ก็สิต่างกันแล้วแต่ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูอำพันธ์ ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่าม ชมชื่น แล้วก็ครอบครัวของครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ ที่คิดสร้างสรรค์ถ่ายทอดวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะ แบบพอเพียงให้กับพี่น้องผู้ชมทุกท่านได้ดูนะคะ ว่าวิถี ว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ว่าชาวนาเหนื่อยยากเพียงใด แต่ว่าชาวนาก็มีความภาคภูมิใจเมื่อเห็นผลผลิต ก็คือข้าวในนาให้ผลผลิตดี แล้วก็ข้าวปีนี้งามงามเด้อพี่น้อง จักจิมีหม่องไว้บ่บุเนี่ย หลายโพดข้าวปีเนี้ย จากบ่ทันนับค่ะ บ่ทันนับ บ่ทันนับ ให้กอกแล้วก่อนค่ะ กอกแล้วก่อนจังจินับ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ